วันนี้นะครับ เรามีสินค้าเด็ดนะครับมารีวิวนะครับผมวันนี้เป็นแบรนด์นะครับ Q-Star นะครับ M15 เลยนะฮะ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมวีซาวพุบาเดอร์นะครับ วันนี้นะครับ เรามีสินค้าเด็ดนะครับมารีวิวนะครับผมวันนี้ เป็นแบรนด์นะครับ Q-Star นะครับ M15 เลยนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ครับที่ออกมาเพิ่มนะครับจากต่อยอดจากรุ่นครับ M12 ครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่เพิ่มขึ้นมาครับเป็นแบบพกพานะครับเป็นแบบหางหนูที่สามารถถอดสายได้นั่นเองนะครับ M15 นะครับถือว่านะครับรุ่นนี้มี DAC นะครับที่เขาใช้ของ ESS นะครับเป็น flagship เลยนะครับรุ่นนะครับ ES 9281 AC นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับแนวเสียงของค่าย Saber นะครับรุ่นนี้ไม่ควรพลาดครับผมนะฮะแรงขับนะครับดีเยี่ยมยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับรุ่นนี้ เป็นปรับ gain นะครับแบบ Manual Gain นะครับผม Manual Gain เป็นยังไงคืออย่างนี้เลยครับอ่ะเห็นไหมครับมันจะมีปรับได้คลิกไปคลิกมานะครับจะมีทั้ง Low Gain High Gain นะครับ Low Gain เหมาะกับหูฟังอะไรนะครับง่ายๆเลยนะครับเหมาะกับหูฟังที่แบบพกพานะครับเช่นอะไรครับหูฟัง earbud นะครับหูฟัง in-ear นะครับแต่ก็เป็น earbud ที่ขับยากหน่อยครับอย่างเช่น UIN PK1 นะครับก็อาจจะเป็น High Gain ได้เลยครับขับออกแน่นอนนะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็น High Gain นะครับ High Gain ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับหูฟัง headphone นะครับที่เป็นขับยากๆครับอย่างเช่นที่เขาใช้ Planar Magnetic เป็นต้นนะครับตัวนี้เหมาะสมเลยนะครับหรือ ลำโพงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลำโพงนี้จะเป็นลำโพงที่เป็นแบบ bookshelf นะครับสองข้างอย่างเงี้ยขับออกนะครับยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับลำโพงมอนิเตอร์อย่าง Adam Audio ก็ยังขับออกด้วยตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีนะครับใหม่ๆเลยนะครับอย่างเจ้าตัว Tolex Semiconductor นะครับที่ทำให้อะไรครับตัวนี้ประหยัดไฟยิ่งขึ้นนะครับประหยัดไฟยังไงหมายความว่า มันจะดูดแบตจากเจ้าตัว device ที่เขาไปต่อเนี่ยน้อยลงนะครับก็คือใช้พลังงานน้อยลงนะครับแรงขับดีขึ้นนะครับความร้อนนะครับจะน้อยมากๆนะครับถ้าเราเล่นนานๆเนี่ยหลายๆตัวหางหนูหลายๆตัวเนี่ยเราเล่นนานๆใช่ไหมครับ มันจะร้อนนะครับผมแต่ตัวนี้ ร้อนน้อยมากๆเลยนะครับหรือร้อนช้าลงมากๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องความร้อนเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่า ร้อนน้อยแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเกือบลืมบอกไปเลยนะฮะว่าเขามี balance มาให้แล้วนะครับขั้ว balance เขามีมาให้แล้วนะครับเป็นช่อง 4.4 นั่นเองนะฮะนี่เลยนะฮะ 4.4 นะครับแล้วก็ 3.5 แบบ unbalance ปกตินั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ เอ๊ะ อยากจะทดลองนะครับ อยากจะทดลองว่า balance เป็นยังไง ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะซื้อสายนะครับ 4.4 มาทดลองใช้ได้นั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้มีดียังไงบ้างนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น balance เนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้เลยครับว่าถ้าเกิดคุณฟัง 3.5 แล้วคุณชอบแนวเสียงของตัวนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า 4.4 เนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าอะไร มีความกลมกล่อมขึ้นแล้วกันนะครับ จะมีความเข้มข้นขึ้นนะครับ เสียงนะครับจะมีความเนียนนะครับ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเสียงของเขาเนี่ยรายละเอียดยิบย่อยต่างๆเนี่ยจะโผล่ออกมาให้มากยิ่งขึ้นกว่า 3.5 นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้นะครับ ถ้าคุณเล่น 3.5 มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะเพิ่มอรรถรสขึ้นไปอีกนะครับ แนะนำนะครับ 4.4 ไปเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะต่อลำโพงเนี่ย แนะนำว่าให้ต่อ 3.5 นั่นเองนะครับ 3.5 ก็คือต่อเป็นAUX แบบ 3.5 ไป RCA นั่นเองนะครับ ไป 1 ออก 2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปฟังเพลงแนวไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับคุณนะครับ อันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังงี้ว่า ถ้าเป็นแนวเพลงนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ผมจะชอบเสียงที่มันอลังการใช่ไหมครับ เสียง Image ใหญ่ๆเลย ตัวเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สุดๆเลยครับ ตัวนี้ Image ของเขาเนี่ย ใหญ่อลังการมากๆ ถ้าเกิดคุณฟังเพลงประเภทแบบ Full Band เลยนะครับ อย่างเช่นออเคสตราคลาสสิกอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะ คุณจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีครบทุกชิ้นรายละเอียดออกมาจัดเต็มหมดเลยนะครับ และเพราะว่าแรงขับของเขาเนี่ยขับได้ดีมากๆ แม้กระทั่งลำโพงเนี่ยก็จะขับออก ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะขับไม่ออกนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นหูฟังที่คุณรู้สึกว่าขับยากๆ อย่างเช่น Beyerdynamic นะครับ รุ่น DT770 Pro ที่เขามีอะไรครับ 250 โอห์มเนี่ย ตัวนี้นะครับขับออกนะครับผม ตัวนี้นะครับรองรับนะครับ 32 บิตเลยนะครับ DSD นะครับ 256 ทำได้อยู่แล้วนะครับ MQA นะครับรองรับแน่นอนนะครับ ตัวนี้อเนกประสงค์มากๆคุณจะฟังสตรีมมิ่งนะครับ ไฟล์เพลง Hi-Res ขนาดไหน รองรับหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รองรับ iOS นะครับ รองรับ Android นะครับ รองรับ macOS รองรับ PC Notebook ปกติทั่วไปได้หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้จะแถมมาพร้อมกับสาย OTG Type C ไป Type C นะครับ ให้ 1 เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Lightning นะครับ ให้ซื้อสาย OTG เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรองรับเช่นเดียวกันครับ ก็คือเป็น Type C นะครับ ไป Lightning นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวของแถมเขานะครับ ข้างในมีเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับ เป็น Type C นะครับ ไป USB A นะครับ ไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับ หรือคุณจะเอาไปต่อกับโน้ตบุ๊กก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้สำคัญมากๆอย่าหายด้วยนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสรุปให้เลยนะครับว่าผมได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลากว่า 1 สัปดาห์แล้วเนี่ย ข้อเด่นที่ผมเห็นเลยนะครับ ร้อนน้อยมากๆนะครับ ความร้อนนะครับแทบจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ2นะครับ แรงขับเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ทดลองแล้วนะครับ หูฟังนะครับ DT 1770 Pro นะครับ250 โอห์มนะครับ990 Pro 250 โอห์มเนี้ยขับออกแน่นอนนะครับ ต่อลำโพงเนี่ยออกแน่นอนนะครับ ได้ลองแล้วนะครับ macOS PC นะครับแท็บเล็ตได้หมดเลย นี่ได้ทดลองทุก device แล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด็ดมากๆนะฮะ แล้วมันเหมาะกับแนวเพลงแนวไหนล่ะ ใช่ไหมครับที่ผมเพิ่งเกริ่นออกไปว่าเฮ้ยพวก full band อย่างเงี้ยได้ดีใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนที่ชอบฟังเพลงแนวอื่นล่ะ ได้ทุกแนวเพลงเลย เพราะว่าอะไรตัวเนี้ยเสริมครับพวก Image ต่างๆ อลังการขึ้นนะครับ detail ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง Sound Stage นะครับ กว้างขึ้นนะครับผมตัวนี้นะฮะทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความอิ่มหนานะครับ ความฉ่ำของเสียงเนี่ย ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดหูฟังตัวไหนเสียงแห้งๆนะครับ มาโดนตัวนี้เข้าไปนะฮะฉ่ำขึ้นเลยนะครับ ฟังแล้วเพราะขึ้นแน่นอนเลยนะครับอ้าวเกือบลืมนะครับ ผมเกือบลืมพูดไป ต้องมีคนสงสัยแล้วผมพูดมาขนาดนี้นะฮะว่าราคาเท่าไหร่ ผมบอกเลย10,000มีทอน1 2 3ทอน10 บาทครับ <laughs> โทษดีนะฮะทอน10 บาท แต่ว่าคุ้มนะครับผมไม่ถึงหมื่นนะครับ 9,990 บาทนะครับ ประกัน 1 ปีนะครับ ถ้าเกิดเสียเนี่ย รับประกันดีมากครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจอยากมาลอง demo นะครับ มาลองได้เลยครับที่หน้าร้านของเรานะครับ ที่ Soundproof Brothers หน้าร้านของเราที่ MBK ชั้น 5 นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนผมจะลาไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยรบกวนครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับผม YouTube ของเรานะครับ ที่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเรามีขึ้นมาให้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ YouTube นะครับ Twitter นะครับ Line แอดนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการซื้อออนไลน์นะครับ เรามีครบทุกช่องทางเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะครับ Shopee JD cetral นะครับ NocNoc นะครับ เว็บไซต์ของเรานะครับ soundproofbroaudio.com นะครับแฟนเพจนะครับ โอเคนะครับ และมีน้องใหม่นะครับ TikTok แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับ ไปกดให้ผมหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ